ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับ OSUKA นะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เออทำออกมาทันทีนะครับ นี่คือเครื่องเติมลมแบบไร้สายของ OSUKA ตัวนี้ทำมาแบบ handheld นะ แบบมือถือนะครับ ไม่ได้ทำแบบเป็นตู้ใหญ่ๆ เหมือนกับแบรนด์อื่น อันนี้ก็ดีนะ ฉีกดีนะครับ ผมชอบ ชื่อรุ่นนะครับ OCAI เจ็ดแปดหก ดี หนึ่ง เขาบอกงี้นะครับ เติมลมเร็วนะครับ แรงดัน สิบจุดสาม บาร์เลยนะนะ ยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวเล็กน้ำหนักเบานะ อันนี้ดีมากนะ พกใส่รถใส่มอไซค์น่าจะได้นะครับ ใช้งานง่ายด้วยหน้าจอดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีของแถมมานะนะ ชุดหัวสูบแต่ละแบบนะครับ เนี่ยรถยนต์จักรยานยนต์จักรยานลูกบอลของเล่นเติมลมนะครับสระน้ำเด็กเนี่ยเงี้ยนะครับ ได้หมดนะเป็นสเปคคร่าวๆของพวกแต่ละอัน แกะเลยนะครับ แฟบในกล่องก็จะมีมีแบบสองแอมป์แถมมาหนึ่งก้อน มีหม้อแปลงชาร์จนะเป็นหม้อแปลง แล้วก็เครื่อง นะพร้อมกับหัวต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้อยู่ในกล่องมันหล่นๆอยู่นะครับเนี่ยมันน่าจะเหน็บอยู่ตรงนี้แหละนะแต่มีหล่นๆอยู่ ก็คือมีหัวจุ๊บนะครับ อันนี้ไว้เติมพวกจุกลมแบบเล็กจักรยานเสือภูเขาอะไรเงี้ยนะครับนะนี่ก็เติมพวกลูกบอล ฝั่งนี้นะก็เติมพวกไอ้นู่นไอ้นี่ห่วงยงห่วงยางอะไรพวกนี้นะครับอ่ะส่วนวิธีเก็บอันนี้นะครับก็คือใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ล็อกไว้ตรงนี้เนี่ย มันจะเก็บแบบนี้ เนี่ยไม่ตกนะ นะครับเนี่ยมันก็อยู่ในตัวเครื่องเลยนะครับ ทั้งทั้งที่ตัวเครื่องมันเล็กแล้วนะครับไอตัวหัวเนี่ยก็ยังเก็บได้นะครับ เออนี่ดีดีดีใช้ได้นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับเห็นตรงหัวนี่ไหม นี่มันก็มา เก็บตรงนี้ได้อีกนะครับ เออโอเคว่ะหรือจะเก็บอย่างนี้นะแล้วแต่คนแล้วแต่เราเลยนะจะเก็บท่าไหนก็ได้นะครับ เนี่ยโอเคอ่ะ นี่มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยกริปเนี่ยไม่ได้เป็นยางแบบนิ่มๆนะครับ แต่เป็นยางแข็งๆนะ มีรูระบายความร้อนของมอเตอร์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์อยู่ตรงนี้ เวลาเราเติมลมมันใช้เวลานานถูกไหมครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยต้องรับการระบายความร้อนดีๆเลยนะครับ ก็มีทั้งข้างนี้แล้วก็ข้างนี้เลยนะรูระบาย ด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นจอดิจิตอลอย่างที่เขาว่านะครับ ตัวนี้นะครับสเปคเขาบอกว่าได้สูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับหรือ สิบจุดสาม บาร์ การเดินลมนะครับอยู่ที่ สามสิบ ลิตรต่อนาทีนะไม่มีอะไรมากเลยนะครับเดี๋ยวผมลองใส่แบตดูนะครับ ผมใส่แบตตัว สอง แอมป์นะเหมือนที่เขาแถมมานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองสูบดูว่า สอง แอมป์เนี่ยเพียงพอไหมนะครับ อ่าใส่แบตแล้ว
อ่ะโอเค อันนี้ผมใช้มือถือถ่ายนะครับไม่งั้นมองไม่เห็นนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องนะครับ ใส่แบตปุ๊บนะครับ เปิดเครื่องหนึ่งทีนะครับปุ๊บ เนี่ยจะขึ้นตัวเลขมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตรงมุมเนี่ยนะครับจะเขียนว่า พี เอส ไอ เห็นไหมครับ เขียนว่า พี เอส ไอ เราสามารถปรับหน่วยของลมเนี่ยนะครับได้นะครับ โดยการปรับปุ่ม power นะครับ เนี่ยเป็นบาร์ เป็น เอช พี เอ นะครับ แล้วก็ พี เอส ไอ นะครับ ปรับได้สามแบบนะครับ บาร์ เอช พี เอ แล้วก็ พี เอส ไอ นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะปรับที่ พี เอส ไอ เพราะสูบลมเนี่ยเรานับเป็น พี เอส ไอ นะบ้านเรานะครับนะเสร็จแล้วเราก็ปุ่มบวกลบนะครับ เห็นไหมครับ ปรับปุ่มบวกลบได้ นะแล้วก็คุณสามารถกดค้างได้ นี่แบบนี้เห็นไหมครับ กดค้างได้ นี่สมมติคุณปรับเสือหมอบนะ ปรับที่ร้อยยี่นะครับ คุณก็สามารถเนี่ย กดได้เลยนะ กดค้างได้เนี่ย นะครับ ง่ายเร็วนะครับเนี่ย นะครับ สมมติคุณปรับได้แล้วปุ๊บนะ มันจะกระพริบอย่างเงี้ย นะคุณก็เอา ตัวนี้นะใส่กับที่สูบลมนะครับ แล้วก็กดเลย แค่นี้เอง นะครับ เนี่ยเราก็ปล่อย อันเนี้ยกดเปิดกดปล่อยเนี่ยในกรณีอย่างเช่นคุณสูบห่วงยางหรือว่าสูบอะไรที่แบบมันไม่ได้มีค่า พี เอส ไอ ให้เราตั้งนะครับ ก็คือกดเปิดกดปิดด้วยตัวเอง แต่ถ้าคุณจะไปสูบพวกมอเตอร์ไซค์หรืออะไรพวกนี้นะครับ เรากดเปิดอย่างเดียว เดี๋ยวเวลาเลขมันถึงเนี่ยนะครับ พอเลขมันเต็มปุ๊บเนี่ย ตามที่เราตั้งไว้เนี่ย มันก็จะหยุดเองอัตโนมัตินะครับ เนี่ยทำงานง่ายมากเลยตัวนี้นะครับ แจ่มมากนะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปลองกันนะครับ
มอไซค์คันเก่าผมนะ ผมจะเอาลมออกนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้มันมีอยู่เท่าไหร่นะ ผมเอาลมออกก่อน อ่ะ ประมาณนึงนะ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะใส่ตัวนี้นะครับ เพื่อเช็คว่ามันมีลมอยู่เท่าไหร่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ลมมันขึ้นอยู่ที่ สิบสี่ นะครับเนี่ย สิบสี่จุดห้า อ่ะ ผมจะตั้งไปที่ประมาณ สามสิบ นะครับ พี เอส ไอ นะ ไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามสิบปุ๊บหยุดปั๊บนะครับหยุดที่สามสิบเลยเราก็ถอดนะครับ อ่ะทีนี้ผมมีเกจวัดตัวนี้นะครับเกจวัดลมนะปกติผมใช้กับรถยนต์นะครับเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะตรงไหมนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะลมมันก็จะสูญเสียไปบ้างนะครับตอนถอดจุ๊บนะตอนใส่อะไรพวกนี้นะครับลองดูนะหนึ่งสองสาม อ่ะเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็ถือว่าโอเคนะใกล้เคียงนะถือว่าเลขใกล้เคียงอยู่แล้วก็ไอตัววัดนี่ก็ไม่ได้เป๊ะสักเท่าไหร่นะครับสอง พี เอส ไอ นะครับความต่างนะบวกลบ ทีนี้มาดูรถยนต์บ้างอันนี้ล้อหลังของรถผมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเติมประมาณสามสิบหกนะครับเพราะว่าเป็นรถ พี พี วี นะบรรทุกคนเยอะนะครับผมลองใส่ดูก่อนนะครับว่ามีลมอยู่เท่าไหร่นะ ลมมีอยู่ สามสิบหกจุดห้า ก็คือพอแล้วนะครับ พอแล้วนะครับผมเอาลมออกนิดนึงนะครับ เอาลมออก มาพอ นะครับอลองใส่นะครับ ปึ๊บ อ่ะตอนนี้เหลือลมประมาณสามสิบนะครับผมจะตั้งนะครับลมไปที่สามสิบหกนะไป อ่ะเรียบร้อยสามสิบหกหยุดแล้วถอดนะครับ อ่ะผมจะลองใช้ตัววัดลมนะครับ ปุ๊บเคลียร์นะครับนี่ขึ้นประมาณสามสิบห้านะ เคลียร์นะครับลองอีกทีปุ๊บ เท่าเดิมนะประมาณ สามสิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะใช้ตัวนี้แล้วก็อยากให้มันตรงกับเกจที่เรามีนะสมมุตินะครับเกจที่เรามีแล้วเราเราเชื่อใจตัวเกจนี้นะครับเราก็เติมเพิ่มไปอีกสักประมาณหนึ่ง พี เอส ไอ เพื่อให้มันได้ประมาณสักสามสิบหกอะไรเงี้ยแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยสามสิบห้า สามสิบหกมันโอเคอยู่แล้วนะครับเราก็ตั้งตามที่เราเคยใช้ปกติก็เป็นการบอกพฤติกรรมของตัวเครื่องนะครับให้รู้กันไปว่าเวลาเอาไปใช้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับถือว่าโอเคนะต่างกันแค่ หนึ่งถึงสอง พี เอส ไอ เท่านั้นเองนะครับอ่ะอีกจุดหนึ่งที่ดีมากๆของมันนะครับก็คือมันเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วเวลาเราเดินทางเนี่ยเราสามารถเอามาเก็บไว้ในรถได้เลยนะครับเก็บไว้ใต้เบาะ เห็นไหมครับเก็บไว้ใต้เบาะอย่างนี้เลยครับ ซึ่งถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆนะมันยัดอย่างนี้ไม่ได้นะครับคือต้องไว้กระโปรงท้ายอย่างเดียวนะครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเจ้าตัวเครื่องสูบลมไร้สายตัวนี้ของ OSUKA นะครับเล็กกระทัดรัดนะครับเก็บใต้เบาะมอไซค์ได้นะครับตัวนี้คือดีมากยิ่งรถยนต์ก็ง่ายๆเลยไว้ใต้เบาะคนขับก็ได้เล็กๆแค่นี้เองถ้าเกิดเป็นแบบตัวที่ผมเคยมีเนี่ยมันจะเป็นตัวใหญ่ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องวางไว้ท้ายรถไม่สามารถวางไว้ในห้องโดยสารได้นะครับต้องไปไว้ในท้ายเก๋งอะไรเงี้ยกระโปรงท้ายอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้เนี่ยวางใต้เบาะได้เลยนะครับอันนี้คือดีนะแล้วก็ แบตเตอรี่เนี่ยเราจะใช้เฉพาะตอนที่เราเดินทางนะครับไม่ใช่ว่าเก็บไว้ในรถตลอดเวลานะครับเนี่ยแบตเตอรี่ก็ใส่ไว้ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองนะครับวางสอดไว้ใต้เก้าอี้ได้เลยนะครับดีมากๆนะบางคนอาจจะมองข้ามตรงจุดนี้นะครับแต่ผมเคยใช้ตัวเครื่องสูบลมใหญ่ๆมาก่อนนะครับตอนเดินทางไกลเนี่ยผมต้องไปไว้ท้ายรถนะครับแล้วแบตเตอรี่ผมต้องแยกเก็บอีกนะครับวุ่นวายแต่ตัวนี้เก็บไว้ใต้เบาะจบเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะรถยนต์หรือเบาะมอเตอร์ไซค์นะครับก็เป็นความสะดวกนะครับเนี่ยจะเก็บยังไงก็ได้นะครับไอ้ตัวสายเนี่ยผมว่าอย่างนี้กำลังดีเลยนะเห็นไหมกระทัดรัดโคตรก็ใครสนใจนะครับราคาเจ้าตัวนี้นะเครื่องเปล่าอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทไม่ได้แพงเลยนะเครื่องเปล่าเป็นชุดแบบที่เราแกะกล่องนี้นะครับมีแบตสองแอมป์แล้วก็หม้อแปลงอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท นะครับและใครมีแบต OSUKA อยู่แล้วนะครับถ้ากลัวว่าแบตสองแอมป์จะไม่พอก็พกแบตสี่แอมป์ห้าแอมป์ไปก็ได้นะครับอ่ะใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับลองเข้าไปหาซื้อดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มครับ ตัวเล็กกระทัดรัดใช้งานง่าย ไปแล้วครับบ๊ายบาย